นี่เป็นปากถ้ำนะคะ เราจะส่องดูว่ามันลึกแค่ไหน ลึกไหมอะพี่ไข่ ลึกไหม
ไม่เห็น ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอ
ถ่ายวิดีโอ นี่เป็นถ้ำนะคะ ให้ดูก่อนแป๊บนึง โอ้ยมันก็มีอยู่แค่นี้น่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะ นี่เป็นปากถ้ำ เราจะลงไปในถ้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ ดูบรรยากาศรอบถ้ำ มันมืดมาก มันไม่เห็นอะไรเลยอะ
แล้วเราก็ขึ้นมา
เราขึ้นไปถ้ำบนถ้ำดีกว่านะคะ เราขึ้นมาแล้ว เราต้องไปส่องดูทางนี้สิว่ามันมีไหม พี่ไข่ถือไว้ก่อน เขาจะเดินไปส่อง ตกถ้ำลงไปตายห่าเลยนะนี่ มันไม่มีอ่ะ มันก็ตื้นอยู่แค่นั้นน่ะ ก็เป็นวงอยู่แค่นั้น
มันพังมาแล้วไอเดีย